เหมียว ZENSTEEL นะคะ วันก่อนเนี่ยเหมียวลงเกี่ยวกับผนังไปด้านนอกเป็นสีเหลืองจำกันได้หรือเปล่า วันนี้นะคะพามาดูด้านในกัน เพราะว่าวันก่อนที่ไม่ได้ให้เข้ามาดูด้านใน ให้ดูแต่ด้านนอกเป็นเพราะว่าเรากำลังอยู่ในช่วงที่ว่าเตรียมงานที่จะ รื้อกำแพง เราทุบกำแพงเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเหมียวจะมาให้เขาเก็บเสียมนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องของผนังที่คุยกันมาก่อนหน้านี้เลยนะคะตัวผนังเนี่ยจากด้านล่างจนถึงข้างบนเนี่ย ความสูง2เมตร80 เซนเนื่องจากว่าเป็นพื้นด้านนอกนะคะเป็นพื้นที่เราไม่ได้เตรียมมาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะเหมียวก็เลยให้เขาเนี่ยเทปูนขึ้นมาเตี้ยๆนะคะเป็นความสูงประมาณ10 เซนนะคะหลังจากนั้นก็วางโครงเหล็กยาวไปเลยค่ะเป็นระยะ6 เมตรนะคะยืนเสาต้นหนึ่งด้วย นะคะเพราะว่าเหมียวต้องการที่จะให้ด้านบนเนี่ยมีฝ้าเพดานด้วยไงเพราะว่าด้านนอกเนี่ยมันเป็นพื้นที่โปร่งเลยนะคะมันคือหลังคาโรงงานเราเนี่ยค่อนข้างสูงมากแล้วก็เราจำเป็นต้องจำกัดพื้นที่ด้านบนเนี่ยให้แคบลงมาเพื่อที่จะใช้ในส่วนของไฟแสงสว่างนะคะก็เลยทำความสูงอยู่ที่2เมตร80 เซน แล้วก็เสาเนี่ยยืนขึ้นไปต้นใหญ่ๆเลยนะคะทีเดียวเสานี้ของเหมียวใช้ขนาดท่อสี่เหลี่ยม4คูณ4นิ้วค่ะ4คูณ4นิ้วส่วนความหนาก็ 2.3 แล้วก็ด้านนี้คือท้องของแซนด์วิชพอเราเลือกใช้เป็นสีขาวพื้นผิวสัมผัสทั้งหมดเนี่ยคือมันทำให้ห้องดูสว่างแล้วก็ดูกว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเราอะต้องการที่จะขายของใช่ไหมถ้าเราเลือกใช้สีทึบเราก็ต้องให้แสงที่มากขึ้นเราก็เลยอ่ะเป็นสีขาวแล้วกันเพื่อที่จะดึงดูดสายตาของสินค้าด้วยนะคะเวลายึดตัวแผ่นนี้เนี่ยยึดด้านบนแล้วก็ยึดด้านล่างนะคะ เนี่ย พิงไปได้เลยนะคะ น้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงค่อนข้างมากนะคะแล้วก็ตรงส่วนของฝ้าเพดานไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเหมียวก็ใช้ตัวเดียวกันเลยตอนสั่งผลิตสั่งในครั้งเดียวกันคือสั่งด้านบนกี่แผ่นนับกัน1 2 3 4 5 6 แผ่นนะคะข้างบนใช้6แผ่นฝั่งนี้ก็ใช้6แผ่นฝั่งนั้นก็6แผ่นนะคะรวมทั้งหมด18แผ่นสั่งทีเดียวเสร็จมาได้ทั้งด้านบนได้ทั้งด้านข้างนะคะเวลานี้นะคะเป็นเวลาช่วงตอนบ่าย3 โมงซึ่งปกติแดดจะลงมาตรงนี้เยอะมากถ้าเป็นผนังปูนจับตรงนี้นี่คือแบบร้อนนะใครมีบ้านเป็นผนังปูนแล้วไม่มีข้างบ้านมาบังอ่ะจับแล้วร้อนแน่นอนแต่อันนี้คือเย็นสบายนะคะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างเหล็กเนี่ยคือมันน้อยมากเสาทั้งหมดเนี่ยมี4ต้นแล้วก็ตัวกรอบนอกอีก4นะคะก็จะเป็น8 8แล้วก็มี4คูณ2อีกแค่2เส้นทั้งหมดรวมแล้ว10เส้นงานเสร็จแค่นี้ไม่มีอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะจะมีแค่ตัวพวกงาน flashing เก็บนะคะเดี๋ยวเลือกใช้เป็น flashing สีดำ เราพับเข้ามุมเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ การติดตั้งตัวนี้หลังจากที่เราเทปูนขึ้นมา 10 เซนแล้วเนี่ยแล้วเราก็วางโครงเหล็ก อย่างหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มติดตั้งตัวแผ่น ZEN COOL เรามีตัวนี้รองมาก่อน ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณสั่งผลิตภัณฑ์จากทาง ZENSTEEL นะคะทางพนักงานก็จะรู้เลยถ้าเพียงแค่บอกเขาว่าต้องการตัว flashing ที่ใช้ทำผนังนะคะ flashing ใช้ทำผนังเนี่ยจะมีตัวนี้จำหน่าย ซึ่งเป็นการผลิตออกมาเพื่อใช้วางโครงก่อนนะคะเสริมเข้าไปก่อนเพื่อที่จะพอวางเข้าไปปุ๊บเอา PU ZEN COOL วางทับปุ๊บมันจะเป็นแนบสนิทเลยนะคะทำให้งานเนี่ยดูเรียบร้อยมากขึ้น metal sheet ที่ใช้สีเหลืองนี้ความหนา 0.35 รวมเคลือบเป็น metal sheet BlueScope ZACOOL นะคะจะมีสารสะท้อนความร้อนให้เราแล้วด้วยระดับหนึ่งนะคะประมาณ 2 องศา แล้ว support อีกทีนึงด้วยการใช้ PU ZEN COOL นะคะก็ช่วยทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นว่าอาคารของเราที่อยู่ด้านในเนี่ยจะไม่ร้อนแน่นอนค่ะ